สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emperor วันนี้อยู่กับผมเต้คนเดิมและ วันนี้ผมจะมาทำข้อพิสูจน์ว่าผมนั้นได้เล่นอันเลนจนโล่ตันแล้วนะครับทุกคน และผมวันเนี้ย ก็คือผมบันทึกทุก ทุกทุกอะไรวะเขาเรียกว่า ทุกตาเลยนะที่เล่นอันเลนไว้อะ ตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ตอนเช้าผมมีคะแนนอันเลนอยู่ที่ประมาณพันพันแปดนะครับพันแปดจากสองพันเอ้ย เออ แล้วผมก็เล่นมาเรื่อยๆจนโลตันนะครับ ซึ่งผมจะอัดมาเฉพาะไฮไลท์แต่ละตานะครับ ฉะนั้นก็อย่าบ่นนะครับ และผมก็จะไม่พากอะไรด้วยนะครับ ปล่อยทุกคนได้ดูไปนะครับ นี่จะเป็นตาแรกของผมนะครับ ก็เริ่มกันเลยละกัน
First blood!
終わりだ。スターバーストストリームレイジスパイク。行くぞ。
You have defeated an enemy! Starfall! An enemy has been defeated.
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベルスエムエムオーの理不尽さなんだ。
You have defeated an enemy!
そんなものよりもっと大事なものが。
An ally has been defeated.
ตาแรกค่อนข้างตึงอยู่นะครับ
Onslaught! Shut down!
ตาแรกจะเป็นเกมตึงนะครับ ก็หมดแล้วสำหรับไฮไลท์ตาแรก ต่อไปตาที่สอง ตาที่สองรู้สึกจะเป็นสโนว์บอลหรือว่ายังไง
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベルスエムエムオーの理不尽さなんだ。Here we go.
ไม่ผิดนะครับ
First blood! Enemy legendary!
อ๋อ ตานี้ก็ยังเป็นตาที่ยังตึงๆอยู่เหมือนกันนะฮะ
Onslaught! Shut down! Shut down!
ないなら
Defeated.
一緒に死んだ方がずっとマシだ。
An enemy has been defeated! You have defeated an enemy!
ก็จบแล้วสไลด์ที่สอง ต่อไปไฮไลท์ตาที่สามนะครับ
そうに過ぎない。
ตานี้รู้สึกว่าจะแพ้หรือยังไงใช่ตานี้แพ้ครับ
そんなものよりもっと大事なものが。
数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
ตานี้น่าจะปล่อยให้เราขาดไปครับ
Keep an eye on Kratos has been defeated.
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。
An enemy has been defeated.
それが レベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
You have defeated an enemy.
ต่อไปตาที่สี่ครับ
スターバーストストリーム。
ตานี้รู้สึกว่าจะแพ้เหมือนกันนะ
An enemy has been defeated. You have defeated
เอ้ยตานี้ชนะนะตานี้ชนะ
俺は俺は生き延びてみせる。この世界で。
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
Your team has destroyed a tower.
นะครับ ตาที่ห้าครับ ตานี้แพ้นะ
たかが数字が増えるだけで無茶な差がつく。それがレベル制エムエムオーの理不尽さなんだ。
An enemy has been
スターバース
You have been defeated.
誰かを見殺しにするくらいなら。
Enemy onslaught. You have defeated.
世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。スターバーストストリー
ตานี้ดวลกับลิโป้บ่อยมากเลย
ムレイジスパイク。
ครับ
You have defeated.
ต่อไปตาที่หก
なものよりもっと大事なものがある。
ตานี้ชนะเฉยๆ
スターバースト。
An enemy has been defeated. You have defeated.
レイジスパイク。
You have defeated.
誰かを一緒に死んだ方がずっとマシだ。
An enemy has been defeated.
ストリーム。すごいな。
Been defeated.
レイジスパイク。
You have defeated.
ครับตาที่หกจบต่อไปตาที่เจ็ดแล้วครับ
Your team has destroyed a tower.
レイジスパイク。
You have defeated defeated. Light Golem. Your tower has been destroyed.
ตานี้ชนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated.
เมื่อกี้ได้ช็อตชนะไปแล้วนะครับ
You have defeated.
強さは
ช็อตนี้ที่มืออาจจะคำนวณพลาดนะเขาจะให้ผมอ่ะเอ้ยเขาจะปล่อยให้ผมไปทิ้งอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะกลับมาเพื่อหนีหลบผมแต่ว่าเขาคำนวณพลาดไปนิดนึงผมก็เลยกลับเงาของเขาไปด้วยครับ
Been defeated. You have defeated.
ต่อไปก็เป็นหนึ่งหนึ่งแล้วนะฮะเพราะว่าคะแนนมันขาดแค่สิบกว่าๆผมก็ยังหนึ่งหนึ่งอยู่ไป
First blood. You have defeated an enemy.
ตอนนี้เจออะไรระดับจังหวัดครับโอ้โหโคตรตึงเลยนะ
スターバースト。
Shut down.
なものよりもっと大事なものが。
スターバースト。
You have defeated an
แล้วก็ไปจบบ้านเขาเลยนะครับ ชนะตาที่สองนะ
に過ぎない。そんなものよりもっと大事なものがある。
You have defeated an enemy.
เอือ
You have defeated an enemy.
このゲームは 遊びじゃないんだ。
Has destroyed a tower.
レイジスパイスターバースト
You have defeated an enemy.
ストリー
ก็จบแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตาที่ไฟกับฟลอเรนติโน
Let the dance begin. スターバーストレイジスパイク。 Here we go.
First blood.
やるか。
เรียบร้อยครับ แล้วก็จบไปแล้วครับกับการเล่นอันเลนตั้งแต่เช้านับเช้ามากๆตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงบ่ายสามโมงกับการไปสู่โลตันของอันเลนผมนะครับ ซึ่งก็ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนอันเลนโลตันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมเล่นอันเลนโชว์อีกแล้วก็คอมเมนต์มาได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสเต็ปอันเลนโลตันบอกเลยว่าโหดเกิน สวัสดีครับ